สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วช่างเวทไทยประดิษฐ์ วันนี้ผมจะเอา วัตถุมงคล มาแนะนำเสนอ มารีวิวบอกเล่า ไอ้ที่ผมถืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่าไหลเขียว ไหลเขียว ไหลเขียว นี่ไหลดำ จะสีไม่เหมือนกันนะครับ อีก ฝั่งนี้จะออกสีฟ้าฟ้านี่เขียวอันนี้ออกดำ ไหลเขียวมาจาก ไหน เอ่อไหลเขียวเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่อยู่ใต้ดินเป็นแร่ชนิดหนึ่ง เป็นเป็นแร่สายเดียวกันกับแร่เหล็กไหล แต่แต่ว่าแร่ เนี่ยจะเป็นแก้ว แร่ในอยู่ในตระกูล ไอ้แร่เหล็กไหลที่เกิดจากธรรมชาติ เขาเรียกแต่แต่รุ่นแต่ชนิดนี้เขาเรียกว่าไหล เป็นตระกูลเดียวกับเหล็กไหลเนี่ยแต่ว่าเขาจะเรียกว่าไหลเขียวไหลดำ แบบเพชรน้ำพีอย่างเงี้ยเออประมาณก็ว่าประมาณว่าเพชรน้ำพี เป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ มีอาถรรพ์อยู่ในตัว ล้างอาถรรพ์ภูตผีปีศาจมนต์ดำป้องกันอันตรายจากอุบัติเหตุได้ นำมาซึ่งโชคลาภ พกติดตัวเป็นสิริมงคล เป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่ ธรรมชาติดลบันดาล เขานี่ไหลเขียว เม็ดก็จะออก ตอนนี้ผมก็มีแค่ ไม่ไม่ไม่เยอะแล้วมีไม่เยอะอัน วงเนี้ยผมจะไว้ใส่เอง แล้วจะมีอีก เอ่ออีก อีกหลายแบบอ่ะ อีกแบบนี้ก็มี อันนี้ไว้พกติดตัวห้อยกับรถ อย่างเงี้ย ห้อยในรถ ได้ ไหลเขียวไหลดำแต่องค์นี้เป็นจะเป็นแบบว่าเหมือน พิมพ์เตารีดหลวงเอ่อหลวงหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด ในตระกูลในตระกูลเหล็กน้ำพี หรือ ในในตระกูลที่อยู่บริเวณ จังหวัดอุตรดิตถ์อ่ะ อำเภอทองแสนขันอ่ะ แหล่งแถวนั้นก็จะเป็นจะมีแร่หลายชนิดหลาย แบบ อย่างแร่เนี่ย เป็นแร่ที่เป็นเป็นแก้ว เขาจะเรียกว่าแร่ แร่แร่ แร่ไหลเขียวไหลดำ อะไรประมาณนี้แหละผมก็ ก็ไม่ค่อยจะ รู้เรื่องอันนี้เท่าไหร่แต่ผมจะมีอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดู เป็นประคำเหล็กน้ำพีนะครับ นี่ครับ เป็นประคำเหล็กน้ำพี น้ำหนัก ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ แต่เส้นนี้ผมไว้ใส่เอง จะมีเหลืออยู่ สองเส้นมั้ง ประคำสองเส้น เส้นนี้ผมไว้ใส่เองอันนี้เนี่ย เนี่ยเป็น เป็นประคำแร่เหล็กน้ำพีจริงๆนะครับของแท้ แร่เหล็กน้ำพีดูก็ได้ครับแร่เหล็กน้ำพี แต่ใส่ค่อนข้างจะหนักก็เหมือนกัน อานุภาพสิริมงคล แล้วก็ ป้องกันแคล้วคลาดแต่ประคำ จะดีจะจะดีจะดีไปทาง ทางเดียวกันนะแต่ว่าประคำใช้ประโยชน์ได้ อีกอย่างหนึ่งคือคือเราใช้ ไว้สวดมนต์ นับ ลูกเม็ดประคำถ้าสวดร้อยแปดก็ใช้ ใช้ประคำถ้าสวดเท่าอายุก็ใช้ประคำจะสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าการสวดมนต์บางครั้งอ่ะเราต้องใช้ประคำช่วย ถ้าคนไม่มี หรือไม่ค่อยชำนาญก็ต้องหาประคำให้ช่วยช่วยนะครับเพราะว่าจะจับความจำเราจะจำง่ายจำได้ ว่าอีกอย่าง ประคำน่ะ เป็น เป็นอะไรที่แบบดูแล้ว คือสวยงามด้วยแล้ว มีความขลังมี มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอย่างผมมีคนหนึ่งที่ที่ผมชอบใส่ประคำ ประคำผมก็มี สามสี่เส้น ประคำ มีประคำผมมีประคำ แก่นมะขาม ประคำอีกเส้นหนึ่ง ไม้ขนุน ประคำอีกเส้นหนึ่งเป็นไม้จันทร์ ประคำอีก อีกเส้นหนึ่งที่ผมมีอยู่ก็คือ น้ำตาพระศิวะ อะไรประคำที่แบบ เขาเรียกอะไรของของฮินดูอินเดียนี่แหละ แต่ส่วนเส้นนี้ ผมไว้ ใส่คอ เวลาสวดมนต์หรือเวลาผมแต่งตัวแบบ ตามที่บุคลิกผมเป็น จะตอนนี้อยู่ สามอย่างนี้ก็อยู่ที่เดียวกันนะครับมาจากที่เดียวกัน อันนี้เราเป็นเครื่องประดับได้ด้วย ดูดีด้วย อย่างองค์เนี้ยไว้พกติดตัวก็ได้ใส่กระเป๋าห้อย ติดกับรถก็ได้พกติดรถไปก็ได้ ของสิริมงคล เราควรมีไว้เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราด้วย เรามีถ้าเรามีดีอยู่ในตัวแล้วมีของดีอยู่ในตัวอีกเพิ่มอีก เราจะรู้สึกแบบดี เหมือนมีคนคอยช่วยเหลือ เราตลอดเวลาอย่างเงี้ยยามยามคับขัน วันนี้ผมก็จะนำ แร่ แร่ไหลเขียว มา รีวิวให้ฟังว่า ว่ามีจริงหรือเปล่า เพราะว่าบางคนส่วนมากเขาไม่รู้เรื่องแบบนี้เลย เป็นอันนี้เป็นเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะผมก็ไปผมไปที่อุตรดิตถ์มา แต่นานแล้ว เพราะว่าเพราะเราก็ได้ยินชื่อมานานแต่ไม่มีโอกาสได้ไปแต่ช่วงนั้นจังหวะก็ไปทำงานที่พิษณุโลกพอดีก็เลยว่างก็เลยไป ไปถึงที่เลยนะครับ เครื่องรางของขลังมีดหมอ ตาบเหล็กน้ำพีก็มีหมดมีทุกอย่างแต่ผมงบน้อยผมก็เลยไม่ได้เอามามามาก ผมเอามา เอามามีมีดหมอเหล็กน้ำพีแล้วก็ไหลเขียวประคำแล้วก็ รูปเป็นเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวด ผมอยาก แนะนำนำเสนอให้ได้รู้ได้เห็นว่า เครื่องรางบางอย่างเนี่ย ถ้าเราติดตัวได้เราก็พกติดตัวเลย เพื่อเป็นสิริมงคล กำจัดภูตผีปีศาจมนต์ดำได้ เพราะมีความศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว ไหลเขียวเขาเรียกว่าไหลเขียวอย่างตรงนี่เขียวออกเขียวแต่ตรงกลางออกดำอันนี้ออกฟ้า เห็นไหมครับออกฟ้า ประคำ เนี่ยประคำเหล็กน้ำพีอันนี้ผมไว้ห้อยเอง ยังไงก็ถ้าใครสนใจ วัตถุมงคลแบบ เนี่ยแร่ อย่างเงี้ย จังหวัดอุตรดิตถ์ถ้าใครไปแถวนั้นก็ลองแวะไปได้นะครับ จะมีทางบอกอยู่ทางบอกว่าทองอำเภอแสนขัน บ่อเหล็กน้ำพี ที่อุตรดิตถ์นะครับดาบเหล็กน้ำพีถ้าไปถึงทางอุตรดิตถ์ถามเขาได้ว่าอำเภอแสนขันไปไหนถ้าใครรู้ทางก็ก็ไปได้เลย แต่ว่าค่อนข้างถ้าไปที่ ไปที่แถวแถวบ่อนั้น อาจจะเข้าไปลึกหน่อยก็ขับไปเรื่อยๆ มีไว้มีบูชาไว้ติดตัวแหละดีนะครับ ไปถึงก็ ถ้าเข้าไปไม่ถูกก็ถามเขาก็ได้แต่อาจทางอาจจะสลับซับซ้อนหน่อย ถ้าปูถอดมีหมดดาบหอก แบบมีมีมีเครื่องรางของขลังอะวัตถุมงคลมีเยอะเลยมีหลายแบบหลายอย่างให้เลือก ยังไงก็ลอง ไปแวะไปชมดูก็ได้นะครับ บ่อเหล็กน้ำพีที่อุตรดิตถ์ แหล่งพระยาพิชัยดาบหัก นะครับ ไงก็ลองแวะชมดูก็ได้ครับ พิมพ์ Google ไปก็ได้ พิมพ์ Google พิมพ์ Google นะว่า เอ่อบ่อเหล็กน้ำพีอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ นั่นแหละพิมพ์ไปเลย ถ้าไปถึงใกล้ๆถ้ายัง ถ้ายังงงหาทางเข้าไม่ได้ก็ ก็ถามเขาไปถามคนแถวนั้นก็ได้เดี๋ยวเขาจะบอกเองแหละ วันนี้วันนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเรื่องแรกเดี๋ยววันหน้าผมจะมารีวิวใหม่เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังธาตุศักดิ์สิทธิ์ ผมก็มี พอก็ก็ก็มีพอสมควร นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิป ต่อไปนะครับ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กำลังใจผมด้วยนะครับ วันนี้ขอ พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ